อ๋อ โถ่ โตใหญ่ส่ำใดวะ
ได้บ่
เด้อ ปูหนีบอีปี้ อีปี้ อีปี้ ปูหนีบอีปี้ อีปี้ อีปี้ โอ้ เจ็บหลาย
ระวังงูนะแม่นะ
อ้าว โอ้ ปูหนีบอีปี้ อีปี้ อีปี้ โอ้ เจ็บหลาย
ระวังงูนะแม่นะ
อ้าว โอ้ ปูหนีบอีปี้ อีปี้ อีปี้ โอ้ เจ็บหลาย
ระวังงูนะแม่นะ
อ้าว โอ้
แม่นปูบ่ แม่นอีหลีพี่น้องว่า เอาสิติมซ้ำ เอา
พี่น้องเอ้ย เลิกให้ขึ้น
เออ โอ้ แน่นอนเลย เก่งอีหลีแม่ครัวมนนี่
มือค่อย
มันหนีบเจ้าติ
เออ มันหนีบขึ้นมาเลยเด้อ
ขอยัง นั่นเสียงนะ แกะๆ แล้ว
เบิ่ง
เอา แม่มึงวะ
ใส่ มันบ่ได้มี เอานี่เลย นี่เลย
ใส่ ใส่
พี่ต่อ
ได้ยัง
โทษ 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 เออ พี่น้อง
ได้ล่ะ
ที่เราเนี่ย พอสิได้ตัวหนึ่ง ไม่ได้ธรรมดา พวกมึงเนี่ย เออ
เอาลูกได้บ่วันนี้ <laughs> ลูกกันสิบ่ได้พี่น้อง
ขุดสองฮูเหย้าเลย
เออ
เออ ไป
เอา
มึงเอ้ย